มาต่อกันในซีรีส์ผังเมืองรวมกทมนะคะซึ่งสำนัก การวางผังเมืองและพัฒนาเมืองกรุงเทพมหานครกำลัง จัดทำผังเมืองรวมกทมนะคะฉบับปรับปรุงครั้งที่สี่ค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างคือจริงๆเปิดรับฟังความเห็นประชาชนไปแล้วแล้วนะคะแล้วก็ปิดรับไปแล้วด้วยค่ะแต่ว่าคือเรื่องสำคัญคือเรายังสามารถที่แสดงความเห็นได้ทางสื่อต่างๆซึ่งวันนี้เราก็เปิดพื้นที่ในรายการนะคะให้ แต่ละส่วนเนี่ยได้มาแสดงความเห็นในการในการจัดทำร่างผังเมืองรวมครั้งนี้นะคะซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละนะคะเอาวันนี้เราจะมาฟังมุมมองของ โฆษกคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรเดี๋ยวเราจะไปฟังความเห็นและข้อเสนอแนะจากคุณภัณฑิล น่วมเจิมค่ะตอนนี้คุณภัณฑิล อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ชวนคุยเรื่องนี้กันเลยนะคะซึ่งคาดว่าทาง คณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคของสภาเนี่ยก็ทำเรื่องนี้อยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของผังเมืองรวมกทมฉบับแก้ไขครั้งที่สี่ค่ะมุมมองของกระบวนการร่างผังเมืองคุณภัณฑิลมองยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็มีปัญหาเยอะนะครับเราคงได้รับสื่อมวลชนนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับที่มีการรับฟังความคิดเห็นทั้งระดับเขตแล้วก็รวมทั้งกทมนะครับว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยหนึ่งคือคนไม่ค่อยรับทราบนะครับคนไม่รู้เลยนะครับสองคือตอนไปร่วมปุ๊บเนี่ยก็จะเจอว่ามันเป็นการสื่อสารทางเดียวซะเยอะนะครับคือไป ฟังเนี่ยประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าที่ประชาชนเนี่ยเขามีสิ่งที่เขาอยากจะสะท้อน
ไม่มีไม่มี two way communication เลยนะ
ใช่ฟังจนแบบโอ้โห
ไม่ไม่ two way เป็น one way นะคะ
ฟังนานมากฟังตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงประชาชนเพิ่งจะได้จับไมค์แล้วพูดว่าเขามีข้อกังวลอะไรบ้างซึ่งจริงๆจุดประสงค์หลักเนี่ยมันพูดเลยครับเวทีรับฟังความคิดเห็นแต่ปรากฏไม่ค่อยฟังประชาชนเท่าไหร่นะครับแล้วประชาชนคอมเมนต์กันเยอะมากครับ
โอ้ อืม
คอมเมนต์ทั้งทางกระดาษแล้วก็ทางออนไลน์ด้วยสุดท้ายเนี่ย ทางกทม ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะเป็นผู้จัดทำผังเมืองชงไปที่มหาดไทยเนี่ยก็บอกว่าจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมคอมเมนต์ความเห็นซึ่งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาบอกมีเป็นหลายหมื่นคอมเมนต์เลยและก็ไม่ยอมเอาผล
ค่ะ
คือมีการประมวลเบื้องต้นแต่ไม่มีการเอาผลระดับที่มันเป็นปลีกย่อยเนี่ยมาเปิดเผยต่อสาธารณะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
อืม อ่าฮะก็เรียกว่ากระบวนการ ยังไม่ค่อยฟังความเห็นประชาชนสักเท่าไหร่นะ
ครับคือผังเมืองเนี่ยมันเป็นมันเป็นกติกาในการอยู่ร่วมกันทางกายภาพเนะว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินทั้งหมดเนี่ยที่เราอยู่เพื่อนบ้านหรือว่าสถาน
เรียกว่าเป็น เออ
สาธารณูปโภคของรัฐทั้งหลายเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนยังไงมันเป็นกติกาในการอยู่ร่วมกันเหมือนรัฐธรรมนูญนะครับแต่รัฐธรรมนูญเป็นเชิงกฎหมายใช่ไหมแต่ผังเมืองเนี่ยมันเป็นทางกายภาพเป็นข้อตกลงร่วมกันพื้นฐานมากๆนะครับอย่างในต่างประเทศเนี่ยใครจะมาสร้างอะไรข้างบ้านเราเนี่ยจะต้องขอต้องขออนุญาตคนอื่นด้วยนะ ต้องมีต้องได้รับการยินยอมอย่างในในในสวิส
อ๋อ โอ้บ้านเราบ้านเรามาติดฝาผนังและยังไม่ ค่อ
ยังไม่รู้อ่านกันไม่ถูกงง
ย จะได้ ไปโวยวายอะไรเท่าไหร่เลยไปโวยวายก็ไม่ได้ผลอะไรสักเท่าไหร่ละ
ใช่ ครับ ส่วนใหญ่คนจะมีมีประเด็นเรื่องของถนน
อืม นะก็เรียกว่ากระบวนการกระบวนการมีปัญหาแบบนี้เนี่ยคือยังไงต่อเนี่ย
ครับ ก็เราก็เรียกร้องนะครับทางกทมเนี่ยให้เปิดเผยทั้งหมดต่อสาธารณะและจริงๆกระบวนการเนี่ยจะต้องจะต้องออกแบบใหม่คือเราก็มีการยื่นเสนอเสนอแก้พรบผังเมืองด้วยนะว่ากระบวนการเนี่ยมันต้องเป็น
เอ่อคณะกรรมาธิการพิจารณา
top มันต้องเป็น bottom up ขึ้นมาคือรวบรวมความเห็นก่อนใช่ไหมแล้วค่อยๆทำมาว่าเมืองที่เราอยากอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นยังไงแต่ไม่ใช่เป็นเป็น top down ลงมามีธงมาแล้วยุทธศาสตร์ทำนู่นทำนี่
อืม อืม
แล้วก็เหมือนมีตุ๊กตามาแล้วก็ มาสอบถามประชาชนเพื่อเพื่อ white wash ก็คือเพื่อฟอกขาวทำให้มันชอบธรรมโดยเอาโยนลงไปเนี่ยผังน้ำเป็นยังไงผังคมนาคมเป็นยังไงแล้วก็ถามประชาชนแต่มันมันเหมือนเสร็จสำเร็จรูปมาแล้วครับแต่ว่า
อืม
ไม่ได้ฟังประชาชนจริงๆต้องการจะอ้างประชาชนบอกว่ารับฟังแล้วล่ะรับฟังแล้วล่ะแล้วก็บอกว่าผ่านการรับฟังมาแล้วแต่จริงๆมันไม่ถูกต้องการทำผังเมืองเนี่ยมันควรจะเป็น
อ่า
bottom up ใช่ไหมคือมันจะมี conceptual design มันเราจะออกแบบออกแบบบ้านหลังหนึ่งอ่ะใช่ไหมเราก็ต้องสถาปนิกจะต้องรับ
อ่าฮะ
brief รับ brief
อืม
คนอยู่ในบ้านก่อนสมมติมีพ่อแม่ลูกอยู่กันอ่าห้องลูกอยากยังไงห้องครัวอยากยังไงคุณแม่อยากได้ยังไงต้องต้องมารับฟัง คน ที่อยู่อาศัยในบ้านนั้นก่อนถึงจะสร้างบ้านนั้นได้เหมือนกันนะผังเมืองมันควรจะเป็น
ค่ะ
process ใกล้ๆเคียงกันแต่ไม่ใช่บอกว่าเนี่ยฉันมีแบบสำเร็จรูปมาแล้วเอาไม่เอา
อืม
แล้วก็มาปรับปรับจูน minor
อืม อืมจะได้
นู่นนี่นั่น บ้านมันก็ไม่ work เนี่ยเพราะบ้านมันไม่ได้ถูกออกแบบโดยคนอยู่อาศัยใช่ไหมมันถูกออกแบบโดยใครก็ไม่รู้โยนแบบลงมาให้ใช่ไหมเราก็เหมือนเป็นแค่ผู้อยู่อาศัย
อืม ค่ะ เออ อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่เราไม่ใช่เจ้าของบ้านจริงๆอันนี้มันมันเป็นปัญหาในเรื่องกระบวนการซึ่งเราก็ต้องต้องแก้พรบผังเมืองส่วนในบทบาทของกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันปลายทางนะมันจะมันจะเจอข้อร้องเรียนจากประชาชนเช่นนะครับเวลามีอาคารสูงขึ้นมาปุ๊บ
เออ อืม
แล้วมันไปเบียดบังคนที่เขาอยู่มาก่อนอันนี้เป็นผู้บริโภคโดยโดยอ้อมนะครับซึ่งอันนี้มันก็มันจะประกอบกับเรื่องพรบ ควบคุมอาคารด้วยนะครับเวลาขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยมันก็จะอิงกับเรื่องการทำ
อืม
อี เอ เอ และอิงกับผังเมืองจริงๆปัญหาข้อร้องเรียนที่มีกระทบต่อคุ้มต่อต่อต่อกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปลายทางนะคือเหตุมันเกิดแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วคนก็มาร้องเรียนสร้างตึกขึ้นมาเหมือนกับกรณีแอชตันอโศกสร้างขึ้นมาปุ๊บอ่ามีปัญหาแล้ว
นะคะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับว่าซื้อห้องไปแล้วปรากฏ เอ๊ะมันมันขออนุญาตก่อสร้างมาถูกต้องหรือเปล่าผังเมืองมันอนุญาตหรือเปล่า
ค่ะ
ครับคนก็รู้สึกเป็นกังวลฉันจ่ายตังค์ไปแล้วห้องฉันไม่ดีคุณภาพไม่ได้
อืม อืม
ผัง ไม่ตรงปกนะครับคือสร้างไปแล้วเนี่ยไม่ตรงปกเหมือนตอนที่โฆษณาขายหมู่หมู่บ้านจัดสรรก็เจอเยอะมากนะครับว่าหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยบางทีไปลักไก่นะครับไม่ได้อยู่ในผังเมืองนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆของท้องถิ่นเช่นเรื่องการระบายน้ำการบำบัดน้ำเสียแต่ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยคือผังเมืองผังเมืองเนี่ยเป็นตัวกำหนด
มีมีการร้องเรียนมีการร้องเรียนเข้ามาเยอะไหมคะเกี่ยวกับเรื่องการร่างผังเมืองฉบับนี้อะค่ะ
โหร้องร้องเรียนพอสมควรเลยแล้วก็ไปเข้าหลายกรรมาธิการนะครับกรรมาธิการไม่ใช่แค่คุ้มครองผู้บริโภคนะจะเป็นกรรมาธิการ
มีไหมคะ
ตรวจสอบการป้องกันการทุจริตนะเพราะว่ามีคนร้องเรียนขนาดถึงว่าเอาที่ที่มันเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วตอนหลังเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีไปสร้างหมู่บ้านจัดสรรครับถูกไหม ซึ่งก็รู้อยู่แล้วมันเป็นที่รับน้ำแต่จะเอาไปสร้างหมู่บ้านจัดสรรแล้วสุดท้ายแล้วคนที่ซื้อบ้านตอนหลังเขามาเขาไม่รู้ทีหลังนี่ว่ามันถูกเปลี่ยนมาระหว่างทาง
โอ้ เดี๋ยวน้ำก็ท่วมอีกนะเออ
เอานะเขามารับกรรมไปร้องเรียนกับใครอ่ะบริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตัวดีเลยไปขอเปลี่ยนผังสีหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นข้อข้อกังวลที่คนเขามาร้องกันกับอีกอันนึงก็คือเราร้องทางกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งเราก็เรียกหน่วยงานอย่างกรุงเทพมหานครที่เป็นเป็นท้องถิ่นที่
อืม
ดูแลกรุงเทพอยู่เนี่ยมาชี้แจงเหมือนกันนะก็ผ่าน
ค่ะ
ผ่านกระบวนการหลายกรรมาธิการครับแต่ก็โอเคเราก็ชะลอได้ชะลอไปได้บางส่วนแล้วก็ท้วงติงเขาก็ค่อนข้างกลัวเนื่องจากประชาชนเดี๋ยวนี้แอคทีฟมากขึ้นมีอยากมีส่วนร่วมมากขึ้น
ค่ะ
ทุกคนรู้สึกว่าอุ๊ยถนนหน้าบ้านฉันจะขยายเพิ่มฉันจะเสียสิทธิ์กฎหมายผังพรบผังเมืองเนี่ยหรือหรือกฎหมายผังเมืองเนี่ยเป็นเป็นกฎหมายที่รอนสิทธิ์คนนะครับมันจำกัดสิทธิ์คนเพื่อประโยชน์โดยอ้างประโยชน์ส่วนรวมว่าทุกคนได้ประโยชน์ตัดถนนแล้วได้ประโยชน์ใช่ไหมครับหรือมีพื้นที่รับน้ำทำคูคลองแล้วได้ประโยชน์
อืม อืม อืมแต่บางคน แต่บางทีประชาชนยังไม่ประชาชนอาจจะไม่ชอบไม่อยากได้ถนนก็ได้ก็ก็มีนะคะ
นี่นะถึงถึงบอกจริงๆมันต้อง
ใช่ไหมแม้ว่ามันประโยชน์
มันต้องมันต้องสอบถามคนจริงๆใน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 ต่างจังหวัดในอปทอื่นเนี่ยทำประชาคมนะจะตัดถนนขยายถนนผังเมืองก็เรื่องนึงแต่ส่วนการทำประชาคมเวลาจะเอางบประมาณไปลงเนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะครับคิดว่าจะต้องกระบวนการจะต้องถูกถูกออกแบบใหม่นะครับแล้วต้องรับฟังประชาชนจริงๆนะครับ
อ่าฮะ อืม อ๋อต้องมาออกแบบกระบวนการใหม่แต่ว่า เห็นข่าวกทมบอกว่าจะประกาศใช้ปีนี้แล้วนะ
เขาก็รีบอ้างว่าจะต้องพัฒนาแต่ปัญหาเนี่ยอย่างในเขตที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ก็คือเขตวัฒนาและเขตคลองเตยซึ่งเป็นเขตใจกลางเมืองกรุงเทพชั้นในนะครับเป็นเขตสุขุมวิทนะครับมีคอนโดเยอะมากนะครับมีห้างร้านอาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับรวมถึงท่าเรือด้วยนะครับ
ออก เออ ค่ะ อือฮะ
ปัญหาง่ายๆเลยเมื่อเข้าไปอยู่ในซอยลึกๆสุขุมวิทต่างๆเนี่ยถนนมันเล็กถูกไหมครับ
อืม
แต่ปรากฏไปทำให้มันเป็นหนาแน่นสูงได้เปลี่ยนสีอัพสีจาก
อืม
จากส้มเป็น เป็นน้ำตาลเป็นแดง ซึ่งซอยมันเล็กมากแต่ไปสร้างตึกสูงกันสามสิบชั้นอันนี้ สามัญสำนึกเราก็คิดว่ามันไม่เหมาะถูกไหมมันจะเข้าไปอัดกันอยู่ในนั้นได้ยังไงซอยมันเล็กนิดเดียวเข้าไปลึกมากเรื่องดับเพลิงเองบรรเทาสาธารณภัยเองสาธารณูปโภคจะรองรับได้ยังไงรถเข้าไปติดกัน
อืม ที่ ที่ ที่ดินมันแพงไงย่านนั้นนะ อ่า
ที่มันแพงใช่ครับเข้าใจแต่ว่า มันเดือดร้อนคนที่เขาอยู่มาก่อนไงครับ
ค่ะ
เอาตึกสามสิบชั้นเข้าไปแล้วคนอยู่กันกี่คน
อืมอืมอืมนั่นแหละ
ระบบสาธารณูปโภคมันรองรับหรือเปล่าน้ำไฟทุกคนก็แย่งกันใช้
เออ อ่ะ
น้ำบางทีก็อ่อนเพราะว่าแรงดันน้ำไปไม่พอครับ
ทีนี้ ค่ะทีนี้ว่าปัญหาที่ทางสสปันทีนพูดมาเนี่ยคือมันเป็นปัญหาที่มีมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ
ใช่มันสั่งสมมานานครับ
ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครนะคะทีนี้ว่าปัญหาเหล่านี้คือที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเดิมอ่ะมันก็มีเยอะอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าร่างผังเมืองฉบับแก้ไขเนี่ยคือน่าจะทำเพื่อให้ปัญหาที่มันมีต่อประชาชนเนี่ยลดลงเนี่ยมันควรต้อง
ครับ ครับ
ทำยังไงเนี่ย ต้อง มีกรอบอะไรยังไงบ้างนอกจากเรื่องว่าต้องฟังความเห็นคนแต่ในที่สุดก็ <laughs> ฟังบ้างไม่ฟังบ้างเนี่ยมันต้องมีกระบวนการหรือว่ามีวิธีคิดหรือว่ามีวิธีการอะไรอีกไหมคะค่ะ
ก็อย่างที่บอกกระบวนการในการในการรับฟัง ครับ
เชิญค่ะ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนไปก่อนหน้านี้ครับคือตัวกระบวนการจะต้องออกแบบใหม่ตัวพรบผังเมือง
ดีเลย โอเคหนึ่งกระบวนการออกแบบ
มันจะต้องทำเป็นคล้ายๆผังเมืองเฉพาะคือมันพูดกรุงเทพทั้งหมดโดยรวมเนี่ยคนคลองเตยหรือคนเขตวัฒนาเขาก็อาจจะงงว่ามันมันเกี่ยวอะไรกับเขา
ใหม่
มันต้องคุยระดับที่ที่ที่ย่อมที่เล็กมากเป็นย่านเลยแหละนะครับอย่างสมมติคนทองหล่อก็พูด
อืม อ๋อ ค่ะ
ฟังไปเอกมัยก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งอโศกนานาก็อีกจุดหนึ่งคือมันต้องทำเป็นเป็นยิ่งยิ่งเล็กมันยิ่งคนยิ่งมีส่วนร่วมเพราะมันหน้าบ้านตัวเองถูกไหมเราก็อยากรู้เอ๊ะหน้าบ้านตัวเองในซอยฉันจะขยายหรือเปล่าคนคนอยากรู้เรื่องใกล้ตัวตัวเองแต่ไม่ได้อยากรู้หรอกว่าพื้นที่รับน้ำพื้นที่สีเขียวลายตรงหนองจอกลาดกระบังจะเป็นยังไงคนคนคลองเตยเขาอาจจะงงๆฟังไปแล้วก็งงถูกไหมมันต้องพูดให้เฉพาะว่าหน้าบ้านฉันจะมีรถไฟฟ้าตัดผ่านหรือเปล่าอ่าคนก็จะเข้าใจคือจะเห็นภาพมากกว่าพื้นที่ตรงไหนจะเป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่ท่าเรือจะถูกเฉือนจากสาธารณูปการสีน้ำเงินไปทำห้างทำโรงแรมเขาบอกไม่ไหวเขาไม่อยากได้ห้างจากโรงแรมเขาอยากได้สวนสาธารณะเออมันต้องคุยกันในระดับที่มันย่อยมากๆอันนี้ครับเป็นเป็น
อ่าฮะ อืมอืม อืม อืม อืม
process ที่ที่เราเสนอว่าควรจะต้องแก้พรบผังเมืองนะครับ คือเหมือนที่ที่ผมพูดไปว่าเวลาจะ
อืมคลองเตย คลอง
ครับเชิญครับ
อ่าสสบัญทินพันเตยมีค่ะว่าอาจจะเป็นพื้นที่สร้าง Entertainment Complex เนาะอันนี้มันจะเกี่ยวเรื่อง
ก็
ร่างผังเมืองนี้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนกับรับลูกกันพอดีนะครับก็การท่าเรือนี่ผมก็คัดค้านตอนเวทีรับฟังระดับเขตเขาขอเปลี่ยน
อ่ะ
สีน้ำเงินซึ่งเป็นเขาเรียกสาธารณูปการก็คือเป็นพื้นที่สำหรับใช้ของรัฐรัฐวิสาหกิจทำท่าเรือเพื่อการคมนาคมขนส่งโลจิสติกคือมันเวนคืนมาจุดประสงค์เดิมมันเป็นแบบนั้นถูกไหมครับแต่ตอนนี้ ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงสีแดงนี่คือทำพาณิชยกรรมทำห้างทำโรงแรมรวมถึงอาจจะเป็นบ่อนคาสิโนในอนาคตเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ เออ
อันนี้คนขอเปลี่ยนไม่ใช่ประชาชนนะครับเป็นหน่วยงานราชการขอเปลี่ยนอันนี้น่าตกใจมาก
อืม อืม ค่ะ
พอพอคนในชุมชนรอบๆรู้บอกตายแล้วแล้วนี่แค่นี้ปัญหาจราจรยังไม่พอรถบรรทุกเข้ามาและอีกหน่อยจะต้องมีรถของนักท่องเที่ยวจากคนอื่นเข้ามาแล้วมาทำอะไรกันในในท่าเรือเป็นห้างเป็นโรงแรมเป็นบ่อนคาสิโนอยู่ติดกับคลังน้ำมันอยู่ติดกับโรงกลั่นอันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งนะผังเมืองมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงตอนนี้ผังเมืองที่เป็นสาธารณูปการแทนที่จะเป็นสีอุตสาหกรรมใช่ไหมครับที่เพราะมันตั้งโรงกลั่นตั้งคลังน้ำมันมันควรจะเป็นอุตสาหกรรมถูกไหมตามความเข้าใจของวิญญูชนปกติแต่ปรากฏบอกเป็นที่สาธารณูปการเป็นที่ชุมชนเป็นที่พาณิชยกรรมมันมันผิดฝาผิดตัวไปหมดเลยครับเข้าใจแล้วเขาต้องการจะแก้ผังเมืองให้มันสอดคล้องกับภาพความเป็นจริงแต่ตอนแก้นี่ก็ยังบอกว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วทำอะไรไม่ได้คือมันผิดไปหมดเลยครับผังเมืองที่เขาทำใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง
อืม นั่นสิเนาะ เออ อืม ค่ะ อืม โอ้ อืมอืม ทีนี้ทีนี้ว่ามาถึงตอนนี้แล้วนะคะ
ครับ
ทางกรรมาธิการเนี่ยจะ นำเสนออะไรบ้างต่อกทมคะหรือว่าเสนอไปแล้ว มีอะไรหรือเปล่าบ้างคะ
เสนอไปแล้วด้วยคือคัดค้านนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่เสียเวลาหน่อยช้าไม่เป็นไรมันจะรีบไปไหนอะครับคือคุณไปรับเงินบริษัทอสังหามาล็อบบี้ต้องทำให้ผ่านคุณกลับไปตั้งต้นใหม่ทำใช้เวลาปีสองปีรับฟังจริงๆมันไม่ได้จะเป็นจะตายหรอกเพราะมันผังเมืองตอนนี้มันก็เละอยู่แล้วมันก็ผิดไปหมดอยู่แล้วทำให้มันถูกดีกว่าไหมครับรับฟังประชาชนจริงๆก่อนที่จะไปโหดันทุลังจะต้องเปลี่ยนสีเพื่อจะไปเอื้อประโยชน์แค่นายทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งผมว่ามันน่าเกลียดมากในในเขตคลองเตยวัฒนาเนี่ยเห็นชัดหลายจุด
อืม อืม เออ ค่ะ
หลายที่ ปรากฏเป็นหย่อมเป็นหย่อมทำห้างคือเหมือนไปฟอกขาวเฉพาะบางคนนะครับคนที่อยากจะได้ผังเมืองที่เขามาล็อบบี้ก็เปลี่ยนสีทำคอนโดทำห้างแต่ปรากฏคนที่เดือดร้อนคือประชาชนส่วนใหญ่
อ่าฮะ
ผู้บริโภคที่ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไร
อือหือ
ไปซื้อคอนโดสุดท้ายมีปัญหาใช่ไหมไปสร้างในที่ที่เขาทะเลาะกันน่ะคนรอบๆเขาไม่อยากให้สร้างแต่ไปขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายก็มาทะเลาะกันตอนหลังแล้วสุดท้ายมันได้ประโยชน์อะไรครับแบบนี้
อืม อืม ค่ะ อืมอืมนะคะก็คือคุยกับกทมไปแล้วนะคะ
ใช่เริ่มต้นใหม่ครับกลับไปนับหนึ่งเลย
อ่าให้ ให้เริ่มต้นใหม่เลยนะโอ้โห
ใช่รับฟังแล้วก็ออกแบบกระบวนการมีส่วนร่วมแบบที่มันย่อยมากๆแล้วประชาสัมพันธ์ให้คนเขารับทราบปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมเคยไปเดินถามในหลายหลายจุดปีนี้ยี่สิบหกนะครับสุขุมวิทสามสิบเอ็ดซอยสวัสดีสุขุมวิทสี่สิบเก้าซอยทะลุระหว่างทองหล่อที่เขากลัวเรื่องขยายเขตทางเขาปิดป้ายคัดค้านกันหมด
อ่าฮะ ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยไปเดินไม่มีใครรู้เลยครับ
เออ
ว่ามีการรับฟังความคิดเห็นประชาสัมพันธ์ยังไง
อ๋อ
ถูกไหมครับคุณมีไปรษณีย์นี่คุณก็เหมือนกับเลือกตั้งอ่ะคุณก็ไปหย่อนทุกบ้านสีเสียเท่าไหร่เองสมมุติถนนเส้นนี้มีร้อยหลังที่กระทบคุณก็เสียค่าไปรษณีย์สามบาท
เออ อืม
จดหมายจดหมายเหมือนเวลาเรามีหมายให้ไปเลือกตั้งนะครับ
อืม อืม
คุณต้องทำแบบนั้นเพราะเขากระทบโดยตรงคุณจะไปขยายทาง
แล้วคิดว่าคิดคิดว่าจะเป็นข้ออ้างไหมบอกว่าเออคนอาจจะไม่ตื่นตัวบอกแล้วก็ไม่มา
ไม่ตื่นตัวคุณคุณไม่ทำให้เขารู้เลยผมไปเดินถามด้วยตัวเองคุณไม่มีจดหมายไปที่บ้านเขาคุณไปปิดประกาศที่ไหนไปปิดประกาศที่หน้าเขตตัวเองใครไปตรัสรู้
เออ อ๋อ เออ <laughs> นะเขตคนก็ไม่ค่อยไปนะถ้าไม่มีธุระนะเออ
แต่นี่มันกระทบคนที่เขาจะต้องถูกเวนคืนหรืออาจจะกลัวว่าถูกเวนคืนขยายเขตทางแต่คุณไม่กลับไปประชาสัมพันธ์กับเขา
อืมอืม
ที่เขาจะถูกร้อนสิทธิ์แต่เขาไม่รู้เรื่องอะไรจนเขาแบบมันรู้ผ่านผ่านสื่อก็ตกใจรีบไปกันไปคัดค้านทำป้ายคัดค้านกัน
ย้อน ค่ะ เออก็มีคนคัดค้านอยู่นะในขณะนี้
เหมือนก็เลยก็ทำแบบหมกเม็ดนะครับทำแบบโอ้ยแบบงุบยิบงุบยิบทำแล้วก็กะให้มันแบบไม่มีใครรู้เรื่องแล้วก็ผ่านแต่ประชากรที่รู้ที่มีส่วนร่วมจริงมัน ประชากรกรุงเทพมี ห้าหก ล้านคนถูกไหมครับคนรู้เรื่องจริงๆอ่ะไปเซ็นชื่อถึงถึงถึงพันถึงหมื่นคนหรือเปล่า
เออ อืม
คิดเป็นไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอเคงั้นก็คือมีปัญหาเรื่องกระบวนการเนาะในการ
น้อยมาก ใช่
จัดทำผังเมืองเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนอะไรประมาณทีนี้คือในในความเห็นนะอาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวหรือความเห็นของคณะกรรมาธิการก็ได้ว่า
ใช่ครับ ครับ
ร่างผังเมืองกทมยังไงคะที่จะให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เขาเรียกว่านำไปสู่ Just City เนี่ยค่ะ
อืมมันต้องทุกอย่างในในโลกนี้มีมีดีมีเสียมีคนได้มีคนเสียอย่างที่บอกครับกฎหมายผังเมืองเป็นกฎหมายที่รอนสิทธิ์คุณจะไปทำอะไรละเมิด ปัจเจกบุคคลเพื่อคนโดยอ้างคนส่วนใหญ่ประโยชน์ของสังคมของสาธารณะโดยรวมก็ต้องทำความเข้าใจกับเขานะครับว่าเพื่อประโยชน์ของสาธารณะจริงๆ
อืม
นะครับ stakeholder อย่างที่ผมบอกอะแค่ตัดถนนก็มีคนกระทบแล้วล่ะร้อยคนใช่ไหมแต่คนคนที่เนี่ยเขากลัวว่าเขาจะต้องเสียที่เสียประโยชน์แต่โอเคความเจริญอาจจะเข้ามาเขาจะมีถนนที่กว้างขึ้นมีทางเท้าที่กว้างขึ้น
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับแต่คนที่ได้คือใครคนที่ได้เนี่ยแอบอยู่ข้างหลังไม่ยอมไม่ยอมออกตัวมาว่าซื้อที่ไปแล้วอยากให้มันมีถนนเข้าจะได้ขึ้นตึกสูงได้ราคาที่จะได้ขึ้นคนที่ได้มันก็มันก็ มันก็ไม่อยากไม่อยากมาทะเลาะกับคนที่เสียประโยชน์แต่ขบวนการรัฐเนี่ยเป็นตัวกลางอยู่แล้วรัฐเนี่ยเป็นคนที่จะดูแลสาธารณูปโภคทั้งหมดภาพรวมนะครับเอาเงินหลวงมาเอาเงินมาสร้างถนนเอาเงินมาทำสาธารณูปโภคก็ต้องตรงไปตรงมา ต้องเรียกเข้ามามีส่วนร่วมกันจริงๆถกเถียงกันอย่างมีอารยะว่าเออได้คุ้มเสียไหมถ้าเกิดทุกคนตกลงกันได้วินวินทุกคนเห็นประโยชน์ก็ไปต่อได้นี่หลักการง่ายๆเลยครับว่ามันจะเป็นธรรมได้ยังไง
อืม อืม ค่ะแล้วเมือง
ต้องให้ทุกคนมีส่วนร่วม
เมืองกรุงเทพเมืองเมืองกรุงเทพนะในผังเมืองใหม่เนี่ย ที่อยากเห็นเนี่ยควรควรจะเป็นแบบไหนคะ
ก็จะมีเรื่องของ การใช้พื้นที่ที่ตอบโจทย์ทุกคนนะครับมันก็จะมีหลักๆก็คือจะมีที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็มีเรื่องของเส้นทางคมนาคม พวกนักผังเมืองก็จะชอบอ้างว่าเราลงทุนสาธารณูปโภคไปเยอะแล้วสมมุติมีรถไฟฟ้าก็ต้องให้ที่เกาะรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีมันมีตึกสูงเยอะๆคือการเขาเรียก
ค่ะ
land utilization การใช้ประโยชน์ที่ดินต้องสูงเพราะรัฐลงทุนกับสาธารณูปโภคไปแล้วแต่มันก็ต้องมีข้อกังวลอย่างอื่นด้วยเช่นเรื่องอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมคือ mixed use มันต้องดีในไม่ไม่ใช่เป็นเมืองที่ ค่อนข้าง โฮโม จะเรียกว่าอะไรครับอย่างในในในต่างประเทศเราเห็นว่าดาวน์ทาวน์จะอยู่แค่ในเมืองแล้วพอตอนตอนตอนเย็นตอนคืนคนออกนอกเมืองหมดล้างไปเป็น
อืม
urban sprawl คือไปกระจายอยู่ข้างนอกรถติดกว่าจะคนจะเข้ามาทำงานอันนี้เป็นเป็นหลักคิดแบบเก่านะคือพยายามทำให้มันเป็นโซนชัดๆเลยนะครับในเมืองก็จะ ไม่มีชีวิต มีแต่ตึกมีแต่ พาณิชยกรรมข้างนอกออกไปเนี่ยเป็นหมู่บ้านหมด
อืม
แล้วสุดท้ายถ้าเผื่อขนส่งสาธารณะไม่ดีเนี่ยมันก็จะเกิด congestion เกิดการ กระจุกตัวของความเจริญและคิดว่าหลักการเนี่ยมันต้องกระจายออกไปนะครับให้มันเกิดเป็น ย่อยๆย่อยๆข้างนอกมากขึ้นแล้วก็ในในบล็อกบล็อกหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันควรจะมีหลากหลายนะมันควรจะมีเรื่องพื้นที่สีเขียวสาธารณูปการโรงพยาบาลโรงเรียนพวกสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยมันควรจะต้องมีกระจายอยู่ให้ทั่วไม่ใช่กระจุกอยู่ที่เดียวรวมถึงถ้าเผื่อเป็น เขตชานเมืองเนี่ยที่อนุรักษ์เป็นเกษตรเป็นเขียวลายเนี่ยแน่นอนมันก็ มันก็มีการมีมีข้อโต้แย้งว่าทำไมเขาจะต้องเป็นเขียวไปตลอดเขาต้องเป็นพื้นที่รับน้ำไปตลอด แล้วในสภาพความเป็นจริงก็ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคนก็ไปบุกทำบ้านจัดสรร ทำไมเราไม่แก้ให้มันสอดคล้องกับความสภาพเป็นจริงบล็อกไม่ให้เขาเจริญห้ามสร้างตึกสูงแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นการรอนสิทธิ์เขา แล้วทำไมเขาจะเขาจะไม่สามารถทำอย่างอื่นได้อะคุณชดเชยเขายังไงที่บอกห้ามโตคุมไว้อย่างนั้นอ่ะให้ให้เป็นสีเขียวลายตลอดเวลา
อืม ค่ะ
แต่เขาต้องเสียภาษีที่ดินนะครับ
อืม อืมอืมใช่ใช่
มันไม่เป็นธรรมทำไมเขาไม่ไม่ถูกอนุญาตให้ทำอะไรอย่างอื่นเลยอย่างอย่างยกตัวอย่างข้ามกทมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปคุ้งบางกระเจ้าเราต้องการอนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่สีเขียวผังเมืองก็กำหนดให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์เป็นพื้นที่สิ่งแวดล้อมแต่ปรากฏเขาต้องเสียภาษีครับมันไม่ไปด้วยกันนะครับเรื่องมาตรการเรื่องภาษีที่ดินกับเรื่องผังเมือง
อืม อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีก
งั้นก็คือ งั้นก็คือทางคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะ
ครับ
ทำเรื่องนี้ต่อไปใช่ไหมคะเพื่อให้ นำไปสู่เรื่องของกระบวนการการร่างที่มีส่วนร่วมมากกว่านี้นะคะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วข้อร้องเรียนก็จะมาที่คณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคเยอะที่สุดเพราะเวลาหมู่บ้านจัดสรรสร้างแล้วมันมีปัญหาคอนโดขึ้นมาแล้วมันมีปัญหาคนก็มาร้องเรียนที่
ก็รับปัญเดี๋ยวจะรับปัญหากันไม่ไหวแก้ไม่ไหว
ที่คุ้มครองผู้บริโภคกันปลายทาง ใช่
เหมือนมาแก้ที่ปลายทางมันก็แก้ยากนะคะ
ใช่ใช่ใช่พยายามพยายามไปแก้ที่ต้นทางมากขึ้น
ต้องพยายามที่จะป้องกันก่อน
นะครับ
เดี๋ยวไว้เราติดตามกันต่อไปนะคะสสภัณฑิลคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ